เฮ้ ปรับปรับ คอมโบยาว ยาวไปพี่ เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ ปรับปรับ อ๋อพอดี stamina หมด จิ้มจุ่มสุกี้ไปเลย โอ้โห หัวแตก stamina หมด เฮ้ย ยากิน โอ้โห แม่งมันปกติมันก็รีจะตายอยู่แล้ว โอ้ย มา